สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ การพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับ ให้กับผู้คน และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเกี่ยวกับหัวข้อการเลี้ยง กบ ในบ่อดิน และการเลี้ยง กบ ในกระชังบก ว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ครับสำหรับการเลี้ยงกบใน กระชังบกนี้นะครับก็จะมีความแตกต่าง กับ การเลี้ยง ในบ่อดิน นะครับบ่อดินกับกระชังบกเนี่ย ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับอย่าง ใน บ่อดินเนี่ย จะทำให้ ลูกกบเนี่ยสัมผัสกับธรรมชาติ ได้เยอะกว่าได้อยู่กับดินได้อยู่กับแร่ธาตุ นะครับ แล้วก็ สำหรับเรื่องการให้อาหารเนี่ย สำหรับบ่อดิน นะครับ เนี่ยเราสามารถให้อาหารเผื่อไว้เลยนะครับเนี่ยเผื่อไว้เลยนะครับ เนี่ยก็จะใส่แบบนี้นะครับ แล้วกบก็จะเข้ามากินเองนะครับ เขาก็จะสลับวนเวียนกันเข้ามากินนะครับอาหาร นะครับ พอเสร็จแล้วเขาก็จะกระโดดลงไปในบ่อน้ำนะครับ อย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างบ่อดินเราสามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้นะครับ เนี่ยเราก็ทำบ่อให้เพียงพอกับปริมาณกบ นะครับแต่นี้ก็จะ มองยังไม่เห็นนะครับเพราะว่ายังเช้าอยู่นะครับ แล้วก็ลูกกบก็จะซ่อนตัวนะครับในดิน นะครับซึ่งเป็นวิถีเดิมนะครับวิถีธรรมชาติ ของลูกกบนั่นเองนะครับ นะครับแล้วก็จะทำให้ กบโตไวมากขึ้นนะครับ นะครับได้กินดินนะครับได้อยู่กับดินแล้วก็เขาจะ สามารถกินอาหารได้ตลอด นะครับ ส่วนข้อเสียนะครับถ้าเมื่อมีเวลาฝนตกนะครับถ้าในพื้นดินนะครับมีเชื้อโรคนะครับหรือมีแบคทีเรียหรือไวรัส นะครับก็จะทำให้กบติดเชื้อได้เช่นกัน นะครับอันนี้เป็น ข้อแตกต่างนะครับส่วนของกระชังบกนะครับ กระชังบกเนี่ยก็คือในเรื่องของการให้อาหารนะครับเราต้องให้อาหารเพียงแค่พอกินนะครับ ไม่ไม่งั้นนะครับ กบก็จะ น้ำเนี่ยก็จะทำให้น้ำเน่าเสียนะครับ ของกระชังบกถ้าหากเราให้เยอะเกินไป แล้วก็เกิด เชื้อโรคนะครับทำให้ เป็นโรคต่างๆนะครับไม่เป็นโรคขาแดงนะครับ เชื้อโรคพวกแบคทีเรียอะไรพวกนี้นะครับ แต่ในข้อดีของกระชังบกนะครับก็คือ จะทำให้การติดเชื้อนะครับจาก ในดินนะครับเชื้อโรคจากในดินก็ไม่ผ่านเข้าไปนะครับแต่ในกระชังบกก็จะร้อนนะครับ แต่ถ้าในถ้าเป็นในกระชัง ถ้าเป็นแบบบ่อดินเนี่ยก็จะทำให้ กบนะครับได้อยู่เลียนแบบธรรมชาติคล้ายคลึงกับธรรมชาติที่สุดแล้วก็ดินนี่ก็จะ เย็นนะครับแล้วเขาก็สามารถนะครับ ซ่อนตัวได้นะครับเวลาหิวเขาก็ออกมานะครับไม่ว่าจะก็สามารถอยู่ได้ทั้งหน้า หนาวหน้าร้อนหน้าฝนนะครับแบบบ่อดินอันนี้ก็คือข้อแตกต่าง นั่นเองนะครับ ครับ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างการเลี้ยงกบในกระชังบกและก็การเลี้ยงกบในบ่อดินนะครับก็เราก็ควรเลือกใช้นะครับว่าอันไหนที่มันเหมาะสมกับเรากับสถานที่ของเรานะครับ นะครับปรับเอามาใช้กับ เราเองนะครับสำหรับข้อมูลที่ทางช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงนำมาแลกเปลี่ยนนี้นะครับ ท่านใดนะครับมีประสบการณ์ดีๆก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกัน นะครับหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะครับจะทำให้หลายท่านที่เข้ามารับชมนะครับสามารถนำประสบการณ์ของแต่ละผู้คน นะครับนำไปใช้ประโยชน์ นำไปเลี้ยงกบนะครับเพื่อเป็นการ สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวและก็เป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารครับ ครับสำหรับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ